สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งชาวนานะคะสำหรับการลงทะเบียนรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมปุ๋ยคนละครึ่ง ช่วยลดต้นทุนการปลูกข้าวค่ะ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์นะคะ ยืนยันโครงการเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้นนะคะ ยังเปิดให้ลงทะเบียนรับเงินเหมือนเดิม ไม่ได้ยกเลิก ส่วนโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง เป็นการช่วยลดต้นทุนการปลูกข้าวของเกษตรกรไทยค่ะ กระทรวงพาณิชย์ยืนยันโครงการเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งนายภูมิภูมิธรรมนะคะ ก็มีการเปิดเผยว่ากรณีที่ประชาชนเรียกร้อง ขอให้นำโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ คืนมาเอาปุ๋ยคนละครึ่งกลับไปนั้นนะคะ ก็ขอชี้แจงว่าเรื่องชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นี้ยังไม่ได้ยกเลิกแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ยังคงอยู่ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาทดแทนกันคือไร่ละ หนึ่งพัน บาทกับปุ๋ยคนละครึ่งเป็นคนละโครงการ ปุ๋ยคนละครึ่งเอามาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต ส่วนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้นะคะ จะช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในช่วงราคาข้าวตกต่ำก็คือช่วงเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ และก็มันเป็นคนละเรื่องกันสำหรับรองนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงนะคะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ นายภูมิธรรมก็ได้มีการกล่าวอีกว่า ขณะนี้กระทรวงเกษตรเริ่มที่จะให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ พร้อมฝากไปยังเกษตรกรว่าไม่ต้องกังวลใจ หากมีปัญหาหรือวิกฤตรัฐบาลก็พร้อมเข้าช่วยเหลือแน่นอนค่ะ สำหรับเกษตรกรชาวนาค่ะ